เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภาค่ะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจอกันเวลาดีๆเวลามงคล 9 นาฬิกาแบบนี้นะคะ ผ่านทาง Facebook วุฒิสภาค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเราขอนำเสนอช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้เพื่อมาอัปเดตเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์กันค่ะขอบคุณข้อมูลจากบทความทางวิชาการที่ผลิตโดยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะในวารสารที่มีชื่อว่าจุลนิติวันนี้นะคะดิฉันอยากจะนำเสนอบทความทางวิชาการที่เขียนขึ้นโดยนายหมวดตรีปณิธัศร์ ปทุมวัฒน์นะคะเป็นนิติกรสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในหัวข้อการส่งเสริมสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมระดับสากลจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวดิฉันอ่านให้ฟังเลยนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็น บทความสาระที่เป็นประโยชน์อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเพลินๆนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าศตวรรษที่ 21 นั้นเนี่ยนับได้ว่าเป็นช่วงเวลาอันสำคัญมากเลยนะคะของการพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งมุ่งถึงประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมรวมถึงประเด็นที่พิจารณาถึงความเหมาะสมในการที่จะใช้ระบบศาลยุติธรรมและศาลปกครองตามปกติในการตัดสินปัญหาหรือประเด็นข้อพิพาทด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรการพัฒนาในหลากหลายแง่มุมทั้งในด้านผู้มีอำนาจฟ้องคดีตุลาการองค์กรภาครัฐผลประโยชน์สาธารณะรวมทั้งองค์การภาคเอกชนหรือว่า NGO ข้อกังวลดังที่ได้กล่าวมานั้นล้วนเป็นตัวเร่งอันสำคัญนะคะในอันที่จะต้องจัดให้มีฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการกลุ่มองค์กรภาคเอกชนและก็สถาบันการศึกษาทั่วโลกต่างพิจารณาถึงความเหมาะสมในการจัดตั้งศาลชำนาญพิเศษทางด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นในประเทศของตนโดยมีข้อพิจารณาถึงปัจจัยที่จำเป็นในการจัดตั้งศาลชำนาญพิเศษดังกล่าวในอันที่จะส่งเสริมสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมอันเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ส่งเสริมหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนว่า Sustainable Development ที่เป็นหลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศอันเป็นที่มาของหลักการอื่นๆอีกหลายประการค่ะ ทีนี้มาเจาะลึกถึงประเด็นพัฒนาการของหลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศในมิติการส่งเสริมสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะหลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศนะคะก็ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานและมีความสำคัญมากขึ้นเป็นลำดับจนถึงปัจจุบันนะคะดังที่เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าประเด็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมของโลกนั้นได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยนานาประเทศจึงได้ร่วมมือกันในระดับสากลเพื่อแก้ไขเยียวยาปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งมีผลเสียหายต่อสังคมโลกในปัจจุบันแล้วก็เป็นที่น่าห่วงกังวลร่วมกันในอนาคตอันมีผลกระทบต่อมวลมนุษยชาติในการพัฒนาหลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขเยียวยาควบคุมแล้วก็ป้องกันปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสิ่งบ่งชี้อย่างหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่านานาประเทศต่างให้ความสำคัญและยอมรับต่อความจำเป็นในอันที่ต้องปกป้องสิ่งแวดล้อมสร้างระบบสาธารณสุขและกระบวนการประชาธิปไตยทางด้านสิ่งแวดล้อมนั้นก็คือการบัญญัติสิทธิในสิ่งแวดล้อมไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นกฎหมายพื้นฐานของทุกประเทศอย่างไรก็ตามค่ะดังที่ทราบกันดีนะคะว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายพื้นฐานของประเทศที่กล่าวถึงระบบการเมืองการปกครองและระบบกฎหมายไว้อย่างกว้างๆเท่านั้นหากจะต้องมีการพิจารณาแก้ปัญหาหรือทำให้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมมีผลใช้บังคับจึงยอมจำเป็นต้องมีกฎหมายเฉพาะค่ะหรือว่า specific laws ซึ่งกฎหมายเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมดังกล่าวนั้นได้เริ่มมีผลใช้บังคับอยู่ในหลายประเทศนะคะทั้งนี้ไม่ว่าสิทธิขั้นพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมนั้นจะได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วหรือไม่ก็ตาม ปัจจุบันทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ international law แล้วก็กฎหมายภายในหรือ national law ต่างให้ความสำคัญและยอมรับว่ามีหลักการสำคัญอยู่3ประการในอันที่จะส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตยด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและประการสุดท้ายก็คือการเข้าถึงซึ่งกระบวนการยุติธรรมดังที่ปรากฏใน Principle 10 หรือ Principle 10 ของ Rio Declaration on Environmental and Development นะคะของที่ประชุมสมัชชาแห่งสหประชาชาติหรือ United Nations General Assembly หรือว่า UNGA เมื่อปีคริสตศักราช 1992 ความว่า กระบวนการยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมในระดับสากลยังได้รับปัจจัยสู่การพัฒนาจากอนุสัญญาว่าด้วยการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจและเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม Convention on Access to Information Public Participation in Decision Making and Access to Justice In Environmental Matters หรือว่า UNECE หรืออนุสัญญานะคะซึ่งก็ได้มีการรับหลักการไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน คริสตศักราช 1998 โดยได้มีการกำหนดโครงสร้างความสัมพันธ์สาธารณะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันในอันที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมร่วมกัน โดยอยู่บนหลักการพื้นฐาน 3 ประการนะคะ ได้แก่ 1. การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ประชาชนต้องดำรงไว้ซึ่งสิทธิที่พร้อมจะได้รับข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม โดยหน่วยงานของรัฐนะคะมีหน้าที่รวบรวมแล้วก็จัดเตรียมไว้ซึ่งข้อมูลดังกล่าว 2 ก็คือสิทธิในการมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจด้านสิ่งแวดล้อม โดยประชาชนจะต้องได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับโครงการที่เกี่ยวข้องและก็มีสิทธิ์เข้าร่วมในกระบวนการตัดสินใจดังกล่าว และ 3 ก็คือสิทธิในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ประชาชนต้องมีสิทธิในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพ หรือสิทธิในการเข้าสู่การดำเนินการทางปกครอง เพื่อแสดงสิทธิของตนตามกฎหมายในการตัดสินข้อพิพาทด้านสิ่งแวดล้อม อนุสัญญาฉบับนี้นะคะมีหลักการประการสำคัญค่ะที่จะเชื่อมโยงสิทธิในด้านสิ่งแวดล้อมเข้ากับสิทธิมนุษยชน และประสานหลักความรับผิดชอบของรัฐให้เป็นไป อันเดียวกันเลยนะคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับหน้าที่ในการพิทักษ์ปกป้องสิ่งแวดล้อม ทั้งยอมรับว่าเราทุกคนต่างมีพันธกรณีต่อชนรุ่นหลัง แล้วก็มีแนวคิดสำคัญว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งระบบ หลักการที่กล่าวมานั้นอาจพิจารณาได้ว่าเป็นหลักธรรมาภิบาลด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับรัฐนะคะที่ต้องจัดให้มีขึ้น โดยการส่งเสริมสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม มีความสำคัญอย่างยิ่งที่รัฐต้องจัดให้มีขึ้น เนื่องจากจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนหลักการอื่น อย่างเช่น เป็นการขยายโอกาสการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร โดยอาจมีคำสั่งให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ซึ่งรัฐเคยปฏิเสธได้ หรือกรณีประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนิติบัญญัติ หรือไม่ได้รับความสนใจจากภาครัฐก็จะมีสิทธิ์ที่จะยืนยันถึงสิทธิของตนในกระบวนการยุติธรรมได้ และก็สุดท้าย การมีกระบวนการยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส ในการที่จะได้รับการบรรเทาความเสียหาย อันเกิดจากปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้โดยตรงค่ะ การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะ จะได้รับการยอมรับมากขึ้น ถ้ามีระบบที่มีประสิทธิภาพ อันจะเป็นหลักประกันได้ว่ากฎหมายแล้วก็กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมนั้นได้มีการบังคับใช้ อีกทั้งการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยทั่วไป ซึ่งไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะคะ ในหลายประเทศก็ได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าการใช้สิทธิเรียกร้องทางกฎหมายดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายที่สูง ใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วก็ขาดประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ประกอบกับความซับซ้อนทั้งในแง่บทบัญญัติของกฎหมาย แล้วก็องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในด้านสิ่งแวดล้อมล้วนเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ทั้ง Principle 11 แล้วก็ 13 นะคะของ Rio Declaration on Environment and Development ของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ United Nations General Assembly หรือว่า UNGA เมื่อปีคริสตศักราช 1992 นั้นก็ได้กำหนดพันธกรณีให้รัฐสมาชิกองค์กรสหประชาชาติจำต้องจัดให้มีกฎหมายภายในหรือว่า National Law ที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมและพัฒนามาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนกำหนดความรับผิดของผู้ก่อความเสียหายในการชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย แนวคิดในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมเพื่อการปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมมีมานับตั้งแต่การประชุม ชื่อว่าการประชุมโยฮันเนสเบิร์กนะโยฮันเนสเบิร์กซิมโพเซียมในปีคริสตศักราช 2002 โดยได้รับการตอบรับจากผู้ที่มีวิชาชีพในกระบวนการยุติธรรมและจากภาครัฐในการที่จะพัฒนากฎหมายและองค์กรเพื่อตอบสนองต่อแนวคิดดังกล่าวในวาระครบรอบ 10 ปีของการประชุมโยฮันเนสเบิร์กซิมโพเซียมขององค์กรสหประชาชาติด้านสิ่งแวดล้อมหรือ United Nations Environment Program นะคะหรือว่า UNEP โดยความร่วมมือกับทางคณะผู้พิพากษาในระดับระหว่างประเทศก็ได้เสนอให้มีการทำข้อตกลงใหม่เพื่อขับเคลื่อนให้กระบวนการยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมเกิดประสิทธิผลมากขึ้นค่ะ ในการประชุมโยฮันเนสเบิร์กซิมโพเซียมเมื่อปีคริสตศักราช 2002 นั้นนะคะนับเป็นแรงขับเคลื่อนอันสำคัญต่อวงการตุลาการในอันที่จะมีบทบาทในการปกป้องด้านสิ่งแวดล้อมโดยก่อนหน้าการประชุมระดับโลกว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนคณะผู้พิพากษาจำนวนกว่า 120 คนจากกว่า 60 ประเทศโดยคำเชิญจากองค์การสหประชาชาติด้านสิ่งแวดล้อม United Nations Environment Program หรือว่า UNEP ได้ออกข้อตกลงร่วมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักการว่าด้วยบทบาทของกฎหมายและการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยยืนยันร่วมกันในความสำคัญของหลักความเป็นอิสระของตุลาการและกระบวนการยุติธรรมซึ่งยังคงต้องไว้ซึ่งความสำคัญในการที่จะเข้าไปปรับใช้การพัฒนาแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมโดยมีผู้มีวิชาชีพในกระบวนการยุติธรรมทั้งในระดับประเทศระดับภูมิภาครวมไปถึงระดับระหว่างประเทศต้องร่วมกันเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนตรวจสอบแล้วก็ปรับใช้ตลอดจนบังคับใช้ทั้งกฎหมายสิ่งแวดล้อมภายในประเทศและกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศค่ะ ในการประชุมของ United Nations Environment Program หรือว่า UNEP นะคะที่เมืองบันดุงนะคะของประเทศอินโดนีเซียนะคะที่เมืองบันดุงนั่นเองค่ะบันดุงที่อินโดนีเซียเมื่อปีคริสตศักราช 2006 ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมก็ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาร่วมกับการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในมิติทางกฎหมายมากยิ่งขึ้นซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศต่างพิจารณาแล้วก็มีความเห็นร่วมกันนะคะที่จะกำหนดแผนการดำเนินงานด้านนโยบายแล้วก็ด้านการกำหนดกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะคะมีวัตถุประสงค์ทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนทางนี้หนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือการสนับสนุนให้มีระบบการป้องกันปัญหาและการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านสิ่งแวดล้อมอันได้แก่การสนับสนุนให้มีการใช้ระบบศาลชำนาญพิเศษทางด้านสิ่งแวดล้อมและมาตรการระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีอื่นๆในทำนองเดียวกัน ด้วยเหตุดังกล่าวมานั้นนะคะองค์กรระหว่างประเทศด้านสิ่งแวดล้อมและนานาประเทศจึงสนับสนุนการปรับปรุงและพัฒนาระบบกฎหมายวิธีพิจารณาคดีสิ่งแวดล้อมและการจัดตั้งศาลชำนาญพิเศษทางด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้การพิจารณาคดีสิ่งแวดล้อมของแต่ละประเทศเป็นไปโดยสะดวกรวดเร็วเที่ยงธรรมและมีประสิทธิภาพโดยใช้วิธีพิจารณาความที่กำหนดไว้เป็นพิเศษที่มุ่งแสวงหาข้อเท็จจริงและมีผู้พิพากษาที่ได้รับการอบรมซึ่งมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆร่วมกับบุคคลภายนอกผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวพิจารณาตัดสินร่วมกันเพราะความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนั้นมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นเป็นผลให้หลักการต่างๆที่เป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมนั้นก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะอย่างเช่นหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนหลักการต้องระมัดระวังไว้ก่อนหลักการพิทักษ์รักษาหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายและด้วยสภาพปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้การบริหารจัดการของภาครัฐที่เกิดขึ้นเสมอและสร้างความยุ่งยากให้แก่ภาครัฐผู้บริหารจัดการชุมชนองค์กรอิสระอื่นที่มีเป้าหมายในการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนนั้น ล้วนเป็นแรงผลักดันสำคัญนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ระบบการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขึ้นโดยเร็วค่ะ ทีนี้นะคะเป็นสรุปส่งท้ายนะคะเป็นความส่งท้ายนะคะมีการระบุไว้นะคะว่าแนวคิดเกี่ยวกับการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเสมอภาคนั้นอาจกล่าวได้ว่ามีมาอย่างยาวนานในประวัติศาสตร์มนุษยชาติดังที่อริสโตเติลนะคะซึ่งเป็นปราชญ์นักคิดคนสำคัญของโลกก็ได้กล่าวไว้เลยนะคะว่า รัฐ ที่มีเสถียรภาพคือรัฐที่มีพลเมืองทุกคนมีสิทธิเสมอภาคเบื้องหน้ากฎหมายเท่านั้นนะคะ The only stable state is the one in which all men are equal before the law. การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนั้นอาจให้ความหมายอย่างง่ายได้นะคะว่า ความสามารถของประชาชนในอันที่จะสามารถแสวงหาและได้รับการบรรเทาความเสียหายไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมจากหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมโดยสอดคล้องกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชน กระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้เสียหาย ในการเริ่มคดีรูปแบบการจัดองค์กรศาลที่มีกระบวนการในการค้นหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานการดำเนินกระบวนวิธีพิจารณาคดีที่สะดวกรวดเร็วทันท่วงทีตลอดจนบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะและความจำเป็นอื่นๆสำหรับคดีสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีด้วยจึงจะทำให้กระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมอื่นนั้นมีความเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักสากลดังที่ได้กล่าวมาแล้วตามลำดับได้ขอบคุณข้อมูลนะคะในหัวข้อการส่งเสริมสิทธิการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมระดับสากลนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่เรียบเรียงบทความทางวิชาการนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ซึ่งเป็นบทความที่เขียนขึ้นโดยนายหมวดตรี ปณิธัศร์ ปทุมวัฒน์นะคะ เป็นนิติกรสำนักกฎหมายสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่อยากจะมาเติมเต็มสาระน่ารู้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ในการที่จะเราได้เรียนรู้นะคะ ตามหลักกฎหมายการส่งเสริมสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งตอนนี้น่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะคะที่ทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ เพราะว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไงก็ตามแต่ก็เป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันรักษาแล้วก็หวงแหนเอาไว้อนุรักษ์ไว้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมอง ทางรายการทันข่าววุฒิสภาของเราต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการมาจนถึงช่วงท้ายค่ะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะ ที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย